สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูพระกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นพระยอดขุนพลนะครับ กรุวัดพระศรีอารย์นะครับ เป็นพระของหลวงพ่อขันวัดพระศรีอานนะครับเนี่ย เป็นพระที่เพิ่งแตกกุออกมานั่นแหละครับ เนี่ยเราจะมาให้ดูเนื้อลักษณะพิมพ์ทรงพระกันนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับลักษณะพิมพ์หน้านะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ คาบกุนี้ก็คาบกุเดียวกันก็เป็นลักษณะนี้นะครับ คาบกุ เนี่ยครับลักษณะด้านข้างนะครับ ด้านหลัง นี่นะ เห็นไหมเนื้อหามวลสารนี่แน่นๆเลยครับ นี่ครับ เราก็ พวกลักษณะพิมพ์ทรงทั่วไปเนี่ยก็ มีความลึกมากเลยครับเห็นไหม ลักษณะตรงนี้ลึกนะครับลึก แล้วเนี่ยมีหน้ามีตานะครับยิ่งหายากนะครับ เป็นพระกุเนี่ย ถ้ามีหน้ามีตานี่ก็ยิ่งหายากเห็นไหม มีหน้ามีตาขององค์พระนะครับ บัวเนี่ยคมชัดเห็นไหมครับ มีความคมชัดสูงเลยครับ บัวต่างๆเนี่ย เราก็จะเริ่มมาส่องรายละเอียดกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ลักษณะเนื้อพระเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลักษณะพระกุเนี่ยเนื้อจะพุดออกมาจากในเนื้อเลยเห็นไหม คมชัดนะครับ เนี่ยพุดออกมาเลยนะครับ เนี่ยเนื้อจะพุดออกมาเลย เนี่ยจำให้ดีนะครับ ลักษณะพิมพ์หน้าเนี่ยเป็นพิมพ์นี้นะครับ นี่เลยนะลักษณะอย่างนี้เลยนะ นี่ เนี่ยเห็นไหม ความคมชัดของบัวเนี่ยต่างๆเนี่ยคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเบอร์เลยครับเห็นไหม เนี่ยคมชัดเลยนะครับทุกทุกสัดส่วนนะครับ คมชัดมากนะครับ เนี่ยสำหรับพระพระของหลวงพ่อขันวัดพระศรีอานเนี่ย เนี่ยเราก็พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ครับเนี่ยพิจารณาไม่ยากครับ พิจารณาให้ มีความคมชัดเห็นไหม เนี่ย ลักษณะเนื้อเนี่ยพุดออกมาเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม คมชัดนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยโอ้โหดูง่ายมากนะครับ พระกุเนี่ย นี่ครับคมชัดเลยนะ เป็นพระดีอีกเรื่องรุ่นที่น่าใช้มากเลยครับ นี่ครับ ก็ควรหามาใช้กันเลยนะครับ หามาเก็บหามาใช้นะครับ ราคาตอนนี้ยังไม่สูงมากแต่พุทธคุณดีมากนะครับ นี่ครับ นี่นะมวลสารเนี่ยลักษณะเป็นลักษณะนี้เลยนะ นี่ครับ นี่นะหน้าตาของพระ ก็ประมาณนี้นะครับ เราด้านหน้า นี่นะจำไว้นะครับ ด้านข้างบ้างนะครับ นี่นะลักษณะนี้เลยนะด้านข้าง นี่นะด้านข้างลักษณะนี้นะ เห็นไหมความพุทธของเนื้อ นี่นะ นี่คมๆเลยนะ แล้วก็เนื้อพุดเยอะเลยนะครับ เนี่ย มีธรรมชาติมาก เพื่อนเห็นไหม เนี่ยพุดอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ นี่นะโอ้โหเห็นไหมมวลสารเนี่ย เห็นไหม มีความเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยแล้วก็พระกุเนี่ยลักษณะนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ มวลสารดีนะครับ น่าใช้นี่ เห็นไหม นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีประมาณห้าพิมพ์นะครับที่ผมเห็นนะ นี่นะ ลักษณะนี้เลยนะ นี่เลยคมๆชัดๆนะครับมียันด้วยนะรุ่นนี้ ลักษณะเนื้อหามวลสารนี้ดูกันชัดๆนะครับลักษณะนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ที่วัดก็ยังมีให้เช่าบูชากันนะครับ นี่ พระดีที่น่าใช้นะครับ นี่ครับ นี่นะ นี่ครับ พระยอดขุนพลวัดพระศรีอารย์พิมพ์ใหญ่นะครับน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ดูเนื้อด้านหน้ากันนี้ชัดๆอีกสักครั้งนะครับ นี่นะ ดูเลยนะ นี่นะมวลหะมวลสารแน่นๆเลยนะ นี่ เห็นไหมความพุทธของเนื้อเนี่ยโอ้โห ซาบซึ้งนะครับอย่างนี้ เห็นไหม น่าใช้มากนะครับ นี่ครับ เนื้อพุทธจากเนื้อเลยเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับพระยอดขุนพล พิมพ์ใหญ่วัดพระศรีอารย์นะครับพระดีที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามอีกเช่นเคยนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้นะครับนี่ครับด้านข้าง สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆได้เช่าพระแท้กันทุกคนนะครับขอบคุณครับ